สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาจัดรายการ ผู้เล่น 20 อันดับยอดเยี่ยมของเซิร์ฟเวอร์3ครับ หลังจากอู้มา 2 อาทิตย์เพราะว่าไม่ว่างครับผม ครับ เริ่มเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 79 ครับ ไม่ใช่อันดับ 20 เรียกว่า79 นี่ก็มุกแต่แรกเลยจริงๆลืม ครับคุณก้งโค้งครับ VP 11 กิลเบดกำลังลบ 209,000 ครับ ยังคงใช้ ทีมยอดนิยมคือต้นอี้เพิ่มความเร็วนะฮะ ให้กับตัวส้มอย่างเทพอินทรีและจางซานฟงในการปิดเกมครับผม ต่อไปอันดับที่ 19 นะครับ คุณกอบกายเลิฟครับ VP 7 กิลเลิฟ3กำลังลบ 208,000 ครับ เป็นต้นอี้จางซานฟงอีกแล้วครับ แล้วก็มีเฮงเต็งเอียง ตัวส้มนี่ใครเอ่ย อ๋อฟงชิงหยางครับผม นี่ฮะสามคนนี้นี่เมื่อกี้อันดับ 20 คุณก้งโค้งก็ใช้นะฮะ เป็นเหมือนสามประสานเลย อันดับต่อไปครับเอาตอนนี้บั๊กนะฮะ มีผมรออยู่ด้วย อันดับ 18 ครับคุณถงสเวียครับ เหมือนกันเด้เลยครับ VP 12 กิล EP กำลังลบ 300,000 ครับผม ต้นอี้จางซานฟงและเฮงเต็งเอียงนะครับ ตัวแท้งเป็นซีจูครับ ไม่ใช่พิษประจิม แล้วก็มีท่านพ่อตาด้วย ยังคงบักต่อเนื่องนะครับ มันซ้อนกันอยู่ไม่หาย อันดับที่ 17 ครับ คุณเมียที่เลิฟ VP 8 กิลเลิฟครับกำลังลบ 209,000 ครับ ก็ยังคงเป็น 3 ตัวเดิมนะคือต้นอี้จางสังจานจางซานฟง และเฮงเต็งเอียงครับ ต่างจากอันดับที่ 19 เมื่อกี้คือ ใช้ ต่างจากอันดับที่แล้วครับ คือใช้อั้งชิดกงแทนท่านพ่อตาเย่นหมอสิงห์นะครับ เขาใช้เต่าแล้วด้วย อันดับที่ 16 ครับผม 18 ท่า 5 นาทีนะครับกิลอไซลัมครับ VP 11กำลังลบ 302,000 ครับ มีความแตกต่างนะครับ ทีนี้ไม่มีต้นอี้ครับผม ใช้เฮงเต็งเอียง โอ้หุย จางซันฟง แล้วก็จิวไปทงเป็นตัวแทนครับ น่าจะเป็นฟงชิงหยาง ยอดนิยมนะฟงชิงหยาง ทีนี้นี่น่าจะเน้นความถึกของเนี่ยฮะโอ้หุยที่บวกให้เพิ่งทีมเนี่ย เพื่อที่ว่าจะสวนศัตรูฝ่ายตรงข้ามให้ตายภายใน turn 2ครับ speed อาจจะสู้ไม่ได้ แต่ว่าด้วยความที่ถึกกว่าครับมีโอกาสชนะมากขึ้นครับผม โอเค อันดับที่ 15 ครับผม เราไม่อ่านชื่อนะครับ VP 10 ครับกิลเจเนซิสกำลังลบ 208,000 ครับ ทีมนี้มาแปลกนะครับ คือยังคงใช้สามประสานมีเฮงเต็งเอียง จางซันฟง และต้นอี้ แทงเป็นจิวแบทงครับ แต่ใส่รีมกโชมาครับ หายากมากครับบวก1ด้วย เกิดอะไรขึ้น หรือเอาไปลงดันธาตุอยู่ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ยังคงเป็นสามประสานเหมือนเดิมนะครับผม อันดับที่14ครับคุณ เปาไส้หมู VP 10 กิลเจเนซิสครับกำลังลบ 260,000 สามประสานยังคงเหมือนเดิมนะครับ7อันดับป่ะ7อันดับผ่านไปใช้ทุกเหมือนกันหมดเลย แล้วเนี่ยเป็นฟงชิงหยางแน่ๆว่าแหละ ตัวแทนเป็นเตียบอกกี้ครับ ไม่รู้พูดอะไรครับเหมือนกันหมดข้ามเลยแล้วกัน อันดับที่13ครับแมวอาบเลือดครับผม สามประสานเจ้าเดิมครับ คือตอนนี้นี่คือเหมือนกับเป็นที่มาตรฐานแล้วครับใครไม่มีก็สู้อยู่ไม่ได้ครับ แทงเป็นจิวแป้ทงครับแล้วก็ตัว บัฟนะครับเป็นผู้ชงเปียนครับหายากนะไม่เคยเจอเลยเมื่ออันดับแรกๆเมื่อกี้ ถัดไปอันดับที่12ครับหวนเซิน VIP 10 กิลบ่อเลือดครับกำลังลบ 302,000 สามประสานก็มาอีกแล้วครับผม จุดเด่นคือใช้ไทซานแท้งนะครับ อ้อผมลืมพูดไป วันนี้นะครับเรายังไม่เคยเจอทุกสายเฮียงเลยคงไม่เหลือแล้วล่ะ เป็นไทซานเนี่ย พรสวรรค์13ที่หลุดเข้ามาได้ในการแทงขั้นสูงเนาะ ใช้เทพอินทรีในการฟันปิดครับ จางซันฟงกับสามประสานก็เหมือนเดิม อันดับ11ครับคุณฟาฟ้าเลิฟครับ กิลเลิฟกำลังลบ 302,000 ครับ สามประสาน โอเคฟงชิงหยางและจิวแป๊ะถงครับ คือคลิปนี้เราจะไวมากนะครับเพราะว่า เหมือนกับรีวิวทีเดียวกันตลอด20อันดับเลยอันดับ10ครับมีอะไรแตกต่างไหม ก็มาเหมือนเดิมท่าเดิมหมดคุณจุลินซีเลิฟ VP 9 กิลเลิฟกำลังลบ 301,000 ครับ เด่นหน่อยก็คือใช้ไทซานแทงกับปิดด้วยเทพอินทรีครับ อันดับ9ครับ โอเคครับไม่เจอสามประสานคนที่2นะฮะ ก็ยังคงมีเฮงเอียงจางซังฟงเหมือนเดิม แต่มีฟงชินหยางกับเทพอินทรีครับคือ ว่าไงเดีย คือคงกล่าวว่าฟันแรกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคือ ฟันช้าไม่เป็นไรขอฟันแรกทีเดียวพออะไรอย่างนี้ ครับผม มี2อันดับนะครับที่มีต้นอี้สังเกตตัวเลขนี้ให้ดีนะฮะ อันดับ8ครับคุณเก่งชิวครับ VP 12 คิวอไซลัมกำลังลบ 307,000 ครับ โอ้หุยมาอีกแล้วครับแปลว่านี่เป็นตัวละครที่แบบ มีประสิทธิภาพพอสมควรนะฮะเพราะว่า ในหมู่ที่คนใช้ต้นอี้กันเยอะฮะโอ้หุยยังหลุดไปได้ทั้ง2ตัว ครับก็ใช้จางซังฟงที่เอียงและเทพอินทรีครับโอ้หุยเพื่อความถึงยกทีมเพื่อ ทนมือทนเท้าก่อนฟันสวนให้ตายครับ อันดับ 7 นะครับ คุณ ชูตเตอร์ VP12 กิวอไซลัมครับกำลังลบ 350,000 ครับผมสามประสานมาให้เห็นหน้าอีกแล้วครับผมและฟงจิงหยางอย่างแน่นอน ปะไม่ผิด คือตรงนี้เป็นทีมยอดนิยมฮะแทงเป็นจิวแป๊ะทงนะครับไม่ใช่เป็นพิษประจิม อันดับที่ 6 ครับคุณซิกกี้สตาร์ดัสครับ สามประสานอีกแล้ว มันเก่งจริงนะเนี่ยใช้กันทุกคนเลยนี่ก็ฟงชิงหยาง คือหลายคนอาจจะเห็นเฮ้ยมีบอกกี้หลุดมานี่ทำไมถึงใช้บอกกี้ครับคือว่าอย่างนี้บอกกี้เนี่ย turn หนึ่งครับถ้าเขาได้ออกท่าก่อนเนี่ย speed power 2นิดนึง138พูดอะไรไม่ออกเลย คือบอกกี้เนี่ยจริงๆมันเก่งตรงที่ว่าถ้า turn หนึ่งเขาใช้ท่าได้ก่อนฟงชิงหยางเนี่ย เขาจะโดนไม้ตายของฟงชิงหยางไม่ตายครับคือจุดเด่นของเขา แต่ก็เห็นอยู่ 2-3 ตัวนะเมื่อกี้2ตัวนี่ตัวที่2จำได้อยู่ครับคุณซิกกี้สตาร์ดัสกิวเอ็กคาลิเบอร์กำลังลบ 320,000 นะครับสามประสานเช่นกันครับ เราเห็นไม่มีสามประสานมา2ทีมนะฮะ เข้าสู่5อันดับสุดท้ายครับผม หมุนติ้วๆเลยทีเดียว อันดับ5ครับคุณหมาอาบเลือด VP8 กิวบ่อเลือดกำลังลบ 209,000 ครับ สามประสานยืนจังก้าเลยครับพร้อมกับฟงชิงหยางและจิวแบทงครับผม อันดับ4ครับ คุณเลิฟ VP10 กิวเลิฟกำลังลบ 303,000 ครับ ก็สามประสานเช่นกันครับต่างแค่ว่าใช้ไทซานกับเทพอินทรี คือเดี๋ยวนะ17อันดับเนี่ย ใช่ป่ะ17อันดับ สามประสานเนี่ยไป15แล้วครับ คือเหมือนเป็นทีมบังคับอะครับ โอเค อันดับ3นะครับคุณเลสตาอสูรดาวแดงใช่ไหม เราไม่ได้เจอกันนานผมไม่ได้ทำคลิปเองแหละกิวอไซลัมครับกำลังลบทะลุ500,000ไปเรียบร้อยนะฮะ ใช้3ประสานอีก ใช่ปะไม่มีเฮงนังเอียงครับโอ้โหหลุดพ้น3ประสานสักที ครับผม ใช้ฟงชิงหยาง จางฟันฟงตัวอี้เทพอินทรีและเตียบอกกี้ครับ เขาอัด speed ไม่ได้เตียบอกกี้ น่ะเร็ว278ก็อัดอยู่นะ ไม่ใช่น้อย ครับ ก็คืออย่างเงี้ยฮะแปลว่า speed เนี่ย3ตัวนี้น่าจะพอแหละ ฟันสวนไปเลยอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องพึ่งเฮงนี้มาคอยใบครับเพราะเสียสล็อตหนึ่งไปกับการเป็นตัว debuff อะฮะ โอ้ยโหอะไรแป๊บๆเมื่อกี้ อันดับที่2นะครับคุณคิลเลอร์ควีนครับกิวอไซลัมกำลังลบ 503,000 ครับ เดี๋ยวนะ 503,000จะเยอะไปไหนครับเนี่ย ครับก็คงไม่มีเฮงตึงเอียงครับคือ อันดับ3กับ2เนี่ยไม่ใช่เฮงตึงเอียงเลย คือก็คงคิดว่าในการที่จะใบ้เนี่ยถ้ามันหลุดไปใบ้โดนตัวแท้งหรือว่าตัวที่ ต้นอี้ที่มันใช้ท่าแล้วครับมันจะเสียเปล่า ก็สู้เอาแบบตัวยิงเนี่ยฮะจางซันฟงเทพอินทรีฟูชิงหยางยิงไปเลยดีกว่าครับ คนทั่วไปทำไม่ได้นะเพราะว่ากำลังครบ 530,000คือในวันนี้ที่แบบว่าเราใบ้ก็ได้อะฮะ กำลังรบน้อยเนี่ยถ้าใบ้ได้จะได้เปรียบแต่กรณีที่กำลังรบเยอะเนี่ย ฟันเลยจะสะดวกกว่าครับ อันดับหนึ่งนะครับคุณกากสุดในเลิฟครับ VP12 กิวเลิฟกำลังรบ 550,000 ครับ คือพวกพี่จะกำลังรบเยอะไปไหนครับ 500,000 500,000 up 3อันดับไปนะฮะ ตัวแท้งเป็นตัวอี้ครับ ไอ้ตัวแท้งเป็นตีบอกกี้ buff ด้วยตัวอี้ใช้จางซันฟงเทพอินทรีและฟงชิงหยางครับ คือ3อันดับบนสุดเนี่ยฮะไม่ใช้เฮงเอียงเลย เพราะว่าอะไรเพราะผมให้เดาให้ผมเดานะคือ speed นะครับ มันแทบจะทิ้งกันอยู่แล้วอ่ะ คือการที่ตัวฟันเนี่ยเรา speed ดีกว่าตัว damage เราเนี่ย speed ดีกว่าตัว debuff อะไรพวกเนี้ย มันทำให้เราสามารถสู้ได้ เต็มที่กว่าครับคือแทนที่จะเสียสล็อตหนึ่งไป สมมติว่าเสียให้เฮงเอียงไปเนี่ย ในขณะที่เรามีตัวที่ฟันแหลกลานเนี่ยเทพอินทรีอย่างฟงชิงหยางอย่างจางซันฟงเนี่ย มันทำ damage กดดันที่ดีกว่าการมีตัวใบ้ครับ แล้วระดับต่ำๆควรมีตัวใบ้ไหมยังควรมีครับเพราะว่าในกรณีที่ใบ้แม่นๆก็โอเคอะ แต่บนๆเนี่ยถ้าใบ้แม่นๆแล้วก็ โดนฟันสวนกลับตายคงไม่คุ้มอะเพราะกำลังเขาแบบทะลุโลกไปแล้วอะ ครับก็สรุป20อันดับนะครับ ตามนี้ สิ่งที่ผมรู้สึก อยากจะฝากคือว่าสามภาษาเนี่ยมาแรงมากคือจางซันฟงต้วนอี้เฮงเอียงเนี่ยแทบจะเป็น meta game เลย แก้ได้ไหม มันไม่มีทางแก้เพราะว่ามันคงใช้กันอย่างนี้อีกนานนะฮะ ก็หวังว่าในอนาคตจะมีผู้แบบ อัญมณี แปลกๆอะฮะที่แบบว่าไม่ติดใบไม่ติดมึนมาให้เราใส่กันบ้าง หรือของพิเศษที่แบบใส่แล้วไม่ติดใบไม่ติดมึนอะไรพวกนี้เพราะไม่งั้นนะครับจะเป็นอย่างเงี้ยอีกนานเท่านาน คือผมก็มีจางซันฟงนะผมก็ชอบนะ แต่ป่าคิดว่ามันแบบ มันไม่หลากหลายอะ ทุกคนก็จางซันฟงจางซันฟงจางซันฟงต้นอี้จางซันฟงต้นอี้หมดมันดูน่าเบื่อใช่ป่ะเกมอะ คือรีวิวครั้งนี้เนี่ยผมจะได้ว่า2อาทิตย์ก่อนที่ผมทำเนี่ย ผมไม่เจอความหลากหลายของการเล่นบ้างนะเช่นเฮ้ยทีมนี้ใช้เทพอินทรียังมีกล้วยเจ๋งมีก๋วยเจ๋งมี อะไรนะเอี้ยกล้วยมาให้เราให้เห็นบ้าง วีนี่คืออะไรอ่ะทุกคนจางซันฟงกันหมดเลยทุกอันดับเลยก็ว่าได้ มันใช่เหรอที่เราต้องแบบ จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ทุกคนนะครับ อันนี้ใส่อารมณ์เกินไปขอโทษด้วย แต่คือมันก็คือดูน่าเบื่อจริงอะเนาะ ก็หวังว่าทางตัวเกมจะมีการพัฒนาที่แบบเปลี่ยนไปกว่านี้เนาะไม่ใช่เอะอะก็จังตันฟงกัน ยกเซิร์ฟเลยอะไรอย่างเงี้ย แม้จะมีก็อยากให้มันปรับนะ มีตัวต้านใบบ้าง มีตัวบ้าต้าน stun บ้างอะไรอย่างนี้ก็ยังดี ไม่งั้นเราก็จะเห็นอย่างเงี้ยทุก week ซึ่งคงไม่สนุกเท่าไหร่ คือผมอยากให้เกมมันตื่นเต้นมีสีสันมีความหลากหลายบ้าง ไม่ใช่แบบเหมือนกันหมดทุกอย่างครับ ก็ 20 อันดับตามนี้นะครับหลังๆ ส่วนท่อนท้ายอาจจะพูดมากไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วขอจบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ Subscribe ด้านล่างกับกดไลค์เพจได้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ